ยิ้มแย้มทีวีอย่าลืมกดติดตามกระดิ่งด้วยนะจำได้กระดิ่งนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะ จะมาทำลูกโป่งน้ำเล่นเองนะคะ จากลูกโป่งหนึ่งบาทนะคะ ลูกใหญ่เลยจะมาทำลูกโป่งลูกโป่งน้ำยักษ์หนูแย้มใส่ลงไปแล้ว เราดูกันดีกว่าว่าหนูยิ้มหนูแย้มจะทำได้ไหมคะ ทำลูกโป่งได้ไหมจับไว้จับตรงข้างบนไว้เดี๋ยวมันจะหลุดไม่ใช่อีกอันนึงเออจับไว้
พอแล้วค่ะ
ไม่ไม่เอาใหญ่ๆเอาใหญ่ๆค่ะไม่เป็นไร ใหญ่กว่านี้อีกเปิดน้ำแรงๆค่ะ เปิดน้ำแรงๆเลย
ใจแล้วค่ะ
หนูปิดปิดปิด จับไว้สิจับไว้น้ำออกหมดจับไว้ ได้ไหม
เปียกหมดเลย
แหมเอาใหม่เอาใหม่อีกรอบนึง ปิดอ่าแล้วก็ดึงออกมา ใช่ได้แล้วใช่ไหม ไหนดูโชว์สิ เย้ต่อไปหนูยิ้มบ้าง จับข้างบนไว้ด้วยยิ้ม อ่าใช่ค่ะเปิด เปิดน้ำเลยค่ะเปิดแรงๆ เปิดแรงๆยิ้มต้องจับข้างบนด้วยสิ ปิดน้ำปิดน้ำเร็ว <laughs> ปิด ได้ยังได้ยัง ทำครั้งแรกเลยนะคะทำเองเลย เอาตอนนี้มัดเลย แตกหรือยัง
แตกแล้ว
เอามา ทำได้แล้วใช่ไหมคะ
เอาลูกเล็ก
<laughs> อะไรอ่ะ
ยังไม่เหยียบยังไม่อยากเหยียบเลย ให้ยิ้มสลับกัน
ค่ะสลับกันอ่าเตรียมตัว
พอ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 ลูกเล็กเลย ไม่
เอาลูกใหญ่ๆเลย
ยิ้มพอแล้ว ยิ้มแค่นี้ เหยียบบ้ามีไก่ พ่อบ้า ไปนี่มันไหม แย่บ้า บ้าบ้านี่ ตัวเปียกหมดเลย ดูใหญ่ เปื้อนหน้าหมดเลย เมื่อกี้เปื้อนหน้าหมดเลย เปลี่ยนหมดเลย ค่ะ ดีใจคุณแม่เลย ลูกใหญ่ไหม เกือบ ดวงแตกไหม เปียก
เออไม่แตกหนูแย้ม
เด็ก แตกพอดีเลยเหยียบ โยนโยนโยน ปังเลย แตกหมดเลย ของยิ้มแตก สวัสดีค่ะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ขออย่าลืมกด subscribe กดช่องคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะบ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ